วันนี้วันที่ 25 กันยายน
SMS พร้อมบัตรประจำตัวให้พร้อมก่อนครับ
2564 นะครับ ผมอยู่ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนของมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
SMS บัตรประชาชนนะครับ
ก็
ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับ 7:30ถึงเที่ยงตรงนะครับ
ผมกับเพื่อนๆน้องๆคณะศิษย์เก่าวิศ
7:30ถึงเที่ยงตรงครับเชิญได้เลยนะครับ
วกรรมศาสตร์มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ด้วยช่วยกัน
บัตรประชาชน SMS นะครับเชิญ SMS ตรวจสอบได้เลยนะครับเที่ยงตรงนะครับด้านในนะครับเชิญเลยครับบัตรประชาชนเอาออกมาให้พร้อมครับ
ที่จะไปร่วมกันเป็นจิตอาสา ให้บริการฉีดวัคซีนให้กับ พวกเรา ที่เป็นนิสิตนักศึกษา ผู้ที่ทำงานร่วมกันกับมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ วันนี้เราก็ให้บริการการฉีดเข็ม
7:30ถึงเที่ยงตรงนะครับบัตรประชาชน SMS เอาออกมาให้พร้อมนะครับ
2นะครับ ของแอสตราเซเนกา ก็ตั้งเป้าไว้ว่าวันนี้จะฉีด
เดินเข้ามาตรวจสอบได้เลยครับ
12,000 โดสนะครับ รุ่นไหนครับ
E49 ครับ
49 major อะไรครับ
เครื่องกลครับพี่
อ๋อดีดีเลย
ครับ
7:30 ถึงเที่ยงตรงครับ
ยินดีครับพี่
มากันกี่คน 49
พี่ไปไหนครับ
49ที่เห็นผม 2คนครับ
ไปไหนครับ
มา2 คน
คุณใส่หมวก
2 คน
มาแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างที่มา
ดีครับพี่รู้สึกว่าสามารถทำประโยชน์ให้กับทางมหาวิทยาลัยได้นะครับ
ร่มรบกวนมัดให้ดีก่อนนะ
นะครับ
ก็
แล้วก็สังคม
ครับเดี๋ยวไปกลางแล้วเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
พวกผมก็ดีใจด้วยนะครับที่ได้ทำงานร่วมกันกับรุ่นน้องนะฮะผม
รบกวนมัดให้ดีก่อนครับก่อนเข้าไป
ได้ครับขอบคุณมากครับพี่
E35
พี่ยินดีครับพี่เดี๋ยวเป็นกระบอกเสียงให้ช่วยกันมาเหมือนเจอเลี้ยงรุ่นนะครับพี่ได้เจออีกหลาย
วีลแชร์หนึ่งคันวีลแชร์หนึ่งคันวอขอวีลแชร์หนึ่งคันนะครับข้างในมีวอ
ๆรุ่นด้วยพี่ๆน้องๆเจอกัน ครับ
กลัวไหมครับมาอย่างนี้เรากลัวไหม
ไม่กลัวครับไม่กลัว
วีลแชร์การครับการครับ
นะครับเตรียมความพร้อมมาอย่างดีครับ
โอเค
E55 ครับ
major อะไรครับ
คอมพิวเตอร์ครับ
โอ้ major คอมพิวเตอร์ อันนี้ก็น้องชื่ออะไรนะครับ
7:30 ถึงเที่ยงตรงนะครับ
ชื่อเกรียงครับ
ชื่อเกรียงเห็นมาทุกเสาเลย
SMS บัตรประจำตัวประชาชนครับ
ได้ช่วยคนอื่นนะครับมันเป็นความสุขเหนื่อยแต่สนุกถ้าใครว่างนะครับ ฉีดวัคซีนกันแล้วก็มาช่วยกันนะครับ เพื่อให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อได้นะครับ
เปิดว่าเลนสั้นเข้าได้นะครับ
กลัวไหมเนี่ยมา
ไม่กลัว
ไม่กลัวไม่มีความน่ากลัวเพราะเรา
ใช่ครับ
7:30 ถึงเที่ยงตรง
ระวังตัวกันเอง
เราระวังตัวเราเอง
นะครับ
E70 ครับ major ไฟฟ้าครับ
โอ้ major เดียวกัน ของผม E35
โอ้สวัสดีครับ
ต่างกับเรา35 ปีพอดี
มีความสุขดีครับ ได้ช่วยจิตอาสาครับ ก็มาช่วยกันเป็นจิตอาสาเยอะๆนะครับ จะได้ช่วยกันทำความดีมีความสุขสนุกไปด้วยกันครับ
E75 ครับ KU 79ครับ วิศวะอาหารครับ
วิศวะอาหาร
รู้สึกดีครับที่ได้มาช่วยกันครับ จะได้ช่วยกันฉีดวัคซีนให้มากขึ้นครับ
ก็เป็นที่น่าดีใจนะครับนี่ก็เป็นนิสิต คณะวิศวกรรมอาหารวิศวกรรมเกษตรเราเนี่ยยังเรียนอยู่ปี 3 ก็ ฉีดแล้วก็มี จิตใจที่ดีนะครับเป็นคนรุ่นใหม่ที่ มี จิตอาสาก็เป็นสิ่งที่น่าดีใจสำหรับพวกเรานะครับ
ครับผมก็ขอ มานะครับฉีดวัคซีนฟรีนะครับผมช่วงนี้ก็แนะนำให้มาฉีดกันเยอะๆนะครับ ครับผมจะได้ปลอดภัยกันทั่วหน้านะครับ
E73 ครับ
E73
จบปีนี้ครับกำลัง
จบปีนี้
อยู่ไฟฟ้าครับผม
อยู่ไฟฟ้า
ก็รู้สึกก็ได้มาทำจิตอาสาก็รู้สึก ทำประโยชน์ให้กับมหาลัยแล้วก็สังคมอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีอะไรเงี้ยครับถ้าใครว่างหรือใครสะดวกก็มาทำจิตอาสาด้วยกันได้นะครับเพราะว่า เราก็ผลัดเวียนกันมาทำ เพื่อ ครับผมให้ อะไรโอเคโอเคอะไรเงี้ยครับให้มันพัฒนาให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะ
E39 นะครับ จบจาก วิศวกรรมเกษตร AEC แต่รุ่นผมเนี่ยยังบางเขน กับกำแพงแสนก็ยังกอดคอกันมาตลอดนะฮะร่วมเป็นร่วมตายกันมาตลอดนะครับผมคิดว่า นับว่าเป็นบุญที่ได้มีโอกาสมาทำนะไม่เฉพาะที่เกษตรหรอกผมก็ทำให้กับของสภาวิศวกรด้วยวสทด้วยเพราะว่าเราคิดว่าเรามาถึงปูนนี้แล้วเนี่ยเราพอจะมีเวลาเราก็ออกมาช่วยสังคมกันบ้างและผมเชื่อว่า วิศวะเกษตรทุกคนเนี่ยถูกหล่อหลอมเรื่องคุณธรรมกันมาตลอดนะครับจิตวิญญาณเสียสละเพื่อสังคมยังมีครับเพราะฉะนั้นถ้าน้องๆหรือพี่ๆน้องๆถ้ามีโอกาสก็อยาก ให้มาช่วยกันทำ จิตอาสาหรือ ให้มากที่สุดนะครับผม โอ้วันนี้ดีใจจริงๆได้มาเจอพี่ๆน้องๆอาจารย์เนี่ยโอ้สนุกมากเลย
ต่ำนพดลครับวิศวะไฟฟ้ารุ่น E46 ครับพี่ครับรู้สึกดีครับคือบางทีคนเราในชีวิตมัน ทำสิ่งไม่ดีไปอยู่ข้างนอกครับบางทีทำสิ่งไม่ดีบ้างรู้สึกได้ทำดีรู้สึกชอบ มานี่ครับ ก็ยังไงเชิญชวนนะครับพวกวิศวะพวกเราหรือว่าเป็นศิษย์ KU นะครับมีโอกาสก็มาร่วมกันทำจิตอาสาครับ
ก็เป็นสิ่งที่ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ พวกเราแม้ว่าเราก็จบกันมาหลายปีแล้ว20 30 40 ปีแล้วก็ยังมาร่วมด้วยช่วยกันก็นะฮะก็ขอให้ทั้งสองท่านนะเพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรงนะครับนะครับครับมาร่วมด้วยช่วยกันครับผม
ก็ผม โต้งฮะกิติพงศ์ปุณปิยวัฒน์ก็รุ่น E36 นะครับก็มาเป็นจิตอาสาก็ เกือบทุกเสาร์เป็นขาประจำนะฮะก็อยากให้พี่ๆน้องๆได้ฉีดกัน ให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเราก็อยากจะให้ทุกคนสบายใจแล้วก็ได้เปิดประเทศด้วยนะครับพวกเราเนี่ยฮะก็มาในนามของคณะวิศวะสมาคมศิษย์เก่าวิศวะเนี่ยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ว่าเราสามารถมารวมตัวกันได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถทำให้เป็นประโยชน์กับ คนทั่วไปด้วยถ้าใครว่างแล้วก็ฉีดแล้วนะสัก2 เข็มนะครับมีภูมิคุ้มกันแล้วก็มานะครับมาเป็นกองกำลังนะครับเชิญชวนครับ
ผมโตนะครับวิชากรสัพพโสภิตครับรุ่น39ชมประทานครับยินดีที่ได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมให้ฉีดวัคซีนได้เร็ว ก็ขอเชิญ คนที่ยังไม่ได้ฉีดเข็ม2นะครับ อย่าลืมมาฉีดนะครับได้ไทยให้เร็วยิ่งขึ้นครับก็เพื่อนท่านใดนะครับที่มีเวลาว่างนะครับเรายังมีเสาอีกสี่เสานะครับ ที่จะมาช่วยเหลือกันครับก็ขอเชิญชวนนะครับ
พวกเรา จิตอาสานะครับทุกคน ก็ หวังว่าทุกท่านที่มาฉีด วัคซีนก็คงจะได้รับภูมิคุ้มกันป้องกันตัวเองไปนะครับแล้วก็ปลอดภัยจากโควิด -19 ทุกประการครับ สวัสดีครับ
SMS บัตรประชาชนนะครับ
เรียนธรรมนำไทยให้วิไล ยืนนาน สมานสามัคคีพี่น้องเอ๋ย